โรงเรียนบ้านสองคอนศิริคุรุราษฎร์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดยนางสาวบุษบงไทยวังชัย STEM for Soft Skill นวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ STEM Education ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง ต่อความสามารถด้าน Soft Skill ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยเน้นทักษะการทำงานเป็นทีม การสื่อสาร การแก้ปัญหา และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 หรือ Soft Skill กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ ได้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 12 คน ซึ่งได้มาโดยการเลือกแบบเจาะจง Purposive Sampling เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยประกอบด้วย แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ STEM Education แบบประเมินความสามารถด้าน Soft Skill และแบบสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ การวิเคราะห์ข้อมูลใช้สถิติเชิงพรรณนา การประเมินการปฏิบัติงานกลุ่ม การศึกษาครั้งนี้จึงมีความสำคัญต่อการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่สามารถยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ทั้งในด้านทักษะชีวิต และทักษะวิชาการ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการศึกษาของไทยและระดับนานาชาติ จากที่โรงเรียนได้นำการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ STEM Education มาใช้ในห้องเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2567 สูงกว่าระดับประเทศอย่างมีนัยสำคัญ และนักเรียนยังสามารถนำทักษะที่ได้เรียนรู้ ไปปรับประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริงในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของรูปแบบการเรียนรู้แบบ STEM Education ที่สามารถพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในด้านความรู้และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21
ผลงานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสองคอนศิริคุรุราษฎร์ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบกิจกรรมการเรียนแบบ STEM Education และความสามารถด้าน Soft Skill โดยการลงมือปฏิบัติจริง โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2567 ทุกรายวิชา สูงกว่าระดับประเทศ ผลงานครู นายพิทยาดาคม และนายณัฐวุฒิคำมูล ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนต้นแบบกิจกรรม การเรียนแบบ STEM Education และความสามารถด้าน Soft Skill โดยการลงมือปฏิบัติจริง โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผลงานนักเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2567 ทุกรายวิชาสูงกว่าระดับประเทศ และสามารถนำความสามารถในการแก้ปัญหา ไปประยุกต์ใช้ในการแข่งขันด้านที่ตนเองถนัดได้ ได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภท 3 มิติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันเวทคณิต รางวัลเหรียญทองการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ และรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ
STEM for Soft Skills จึงไม่ใช่แค่นวัตกรรมการเรียนรู้ แต่คือการเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้ค้นพบศักยภาพในตัวเอง การฝึกฝน การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการคิดอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งล้วนเป็นทักษะสำคัญที่พวกเขาจะนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน